สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการมาแนะนำเกี่ยวกับการวิธีการหาเกลือนะครับ เพื่อไปทำอาหารนะครับ ไปปรุงอาหารเพื่อเอามารับประทานนะครับ ในแต่ละมื้อนะครับ อย่างเช่น meat cook อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าหาเกลือหาอะไรจากไหน หลังจากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการหา เนื้อสัตว์นะครับ ว่าต้องใช้มีดไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องมาหาต่อไปก็คือ การหาเกลือนะครับ เกลือแล้วก็พริกไทยนะครับผม black pepper เห็นไหม แล้วมันก็มีซอลเห็นไหมครับ วิธีการหาเราต้องมาหาตามหม้อเนี่ยนะครับผม คือผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ พยายามกดตาเล็งอะครับผม เวลามีแคมป์มีอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นแบบ สิ่งของให้เราหาได้นะครับผม อย่างเช่นผมหาเนี่ย ผมก็จะได้เป็นสิ่งของ อาจจะเป็นเกลือ อาจจะเป็นอะไรนะครับ เป็นเห็นไหม มันก็ได้เป็นพริกไทย2ขวดมา เพราะฉะนั้นแล้วพยายามหานะครับ หาในแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ย อย่างเงี้ย ค้นหาได้หมดเลย มันหาได้เยอะมากๆนะครับผม คือไม่ว่าตรงไหนก็แล้วแต่ก็คือค้นไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็เจอเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามใส่ใจในการหาของหน่อยนะครับ ไปเก็บขยะ เก็บซากรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มาก็ลองกดดู เดี๋ยวมันก็เจอนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ